เขาเนี่ยนะเป็นคนที่เสนอตัวแต่แรก ๆ เลยนะว่าจะไป แล้วเราก็บอกว่าไม่เอาตั้มไม่เอา นางไปรวบรวมทีมเดอะสตาร์มา แล้วมาเสนอตูมตามเดอะสตาร์ อาร์เดอะสตาร์ตลกสุดเป็นป๋องหอย ไปนั่งแป๊บนึงนะ แล้วก็หันไปถามว่าพี่ดื่มอะไร ลูกค้าบอกออกไป
ใครเสนอให้พี่เปิ้ลให้พี่จูนไปเที่ยวบาร์โฮส เราไปสร้างความว้าวฉานให้บาร์โฮสเปล่า
ไม่ใช่ก็ก็ก็พี่เปิ้ลเขาโพสต์ไงว่าเมียเขาอยากไปเที่ยวบาร์โฮสแล้วเขาแบบจะต้องให้ไปดีไหมแปลว่าเนี่ยสามีกังวลใจแล้ว เมื่อสามีกังวลใจ ก็มาที่เราดูแลสิพี่ หนูน้องสาวพี่ไง เดี๋ยวหนูดูแลให้
ก็คือจะดูแลพี่จูนให้เป็นอย่างดี
โอ้โหอิ่มหนำ ทานกับข้าวสั่งอาหารมา สั่งอาหารมาเลย อาหารร้านเราอร่อยเออ
ซึ่งวันนี้เขาไปก็จะเอาพี่เปิ้ลขึ้นไปข้างบน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ทำไมอ่ะ
จับเยี่ยวพอตอนนี้ขาดอยู่
เอออ่ะแต่ล่าสุดไปสัมภาษณ์มาก็มาประกาศว่าสามร้อยดื่มถ้ามันไปได้
เขาเนี่ยนะ เป็นคนที่เสนอตัวแต่แรก ๆ เลยนะว่าจะไป แล้วเราก็บอกว่าไม่เอาตั้มไม่เอา เราโอเคแล้วแค่เนี้ยเราโอเคคอนเทนต์แค่เนี้ยเราโอเคแล้ว นางไปรวบรวมทีมเดอะสตาร์มา แล้วมาเสนอ
เหรอ
มานำเสนอ
ทำแพ็กเกจแล้วเหรอ
ทำแพ็กเกจเพราะรู้ว่าเราไม่เอามัน มันก็ไป
ใครบ้างใครบ้าง
ตูมตามเดอะสตาร์ อาร์เดอะสตาร์
โดม
ไม่ใช่
โดออกเพลง เออ แต่ว่าเขาก็ เออเขาก็อยากแบบ present ตัวเขาแต่ว่าไอ้เรื่องเอาใครมายืนเนี่ยมันคงเป็นโอกาสพิเศษ มันไม่ได้ทำบ่อยๆ เพราะว่า มันไม่ใช่ทุกคนจะมาทำคอนเทนต์ได้ตลอดเวลาถูกไหมร้านก็คือเปิดปกติ แล้วก็เกรงใจลูกค้าเรา
ถ้าพี่เอาไปมีใครน่าผิดหวังที่สุด
ไม่มีค่ะ ทุกคนเต็มที่น่ารัก ลูกค้าก็น่ารัก เออเพื่อนๆก็น่ารัก
Feedback ใครดีที่สุดตั้งแต่ออก
feedback ใครดีสุดหรอ ตลกสุดเป็นป๋องหอย เอางี้เซอร์ไพรส์สุด เซอร์ไพรส์สุดดีกว่า
อ่า
เอ อ แล้วก็ ถามว่า เอ้ยพี่หอยไปนั่งกับลูกค้าเป็นยังไง ก็ไปนั่งแป๊บนึงนะ แล้วก็หันไปถามว่าพี่ดื่มอะไร ลูกค้าบอกออกไป เขาน่าจะพูดเล่นแหละเขาน่าจะพูดเล่น เออ